สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ทางช่อง YouTube บ่าวศักดิ์คักอรรถ Channel นะครับผมวิสุพรน้องนาเดียนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เรามาถึงกันแล้วนะท่านผู้ชมครับศาลเจ้าพ่อดงภูดินนะครับ มื่อนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับ ไปขอโชคขอลาภกับปู่นะครับผมเป็นอย่างขึ้นจังได้มาต้นงวดเลยนะครับ เพราะว่าศาลเจ้าพ่อดงภูดินเพิ่นเคยให้เขาต้นงวด2รอบแล้วนะครับผมอยู่ในเลขกล้วยนะท่านผู้ชมครับวันนี้ผมก็ได้กล้วยมาอีกเหมือนเดิมนะครับกะว่างวดนี้จะมาขอเลขกล้วยน้ำปูน้ำแล้วก็จุดเลขธูปนะครับท่านผู้ชมครับ เปลี่ยนบรรยากาศเป็นตอนกลางวันบ้างนะท่านผู้ชมนะครับ มากลางวันนี่แหละนะครับผมเพราะว่าถ้ามากลางคืนเนี่ยมันก็อันตรายแน่นะครับ ตอนนั้นผมมาตอนกลางคืนนะครับ ช่วงหัวค่ำก็รู้สึกเสียวๆอยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับ แต่ว่ามากลางวันนี่ก็ยังอันนี้อยู่เด้
ก็ยังตื่น
แม่นครับ
ฮอดเงาเจ้าของ
สาธุเด้อแม่นางธรณีเจ้าป่าเจ้าเขาเปิดปองเปิดทางได้บ่นี่ลูกหลานสิขอไปขอโชคขอลาภได้บ่นี่
อย่าปิดอย่าบัง ให้เห็นให้ชัดเจนชัดแจ้ง ตัวเลขอยู่หม้องใดก็ให้รู้ให้เห็นเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นสิปรากฏให้เห็นหม้องใดก็ให้มันชัดๆ จุดธูปมาก็ให้ชัดๆ ปังๆให้โชคกับลูกกับหลานเด้อ เจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีเจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าห้วยเจ้าหนองเทพาอารักษ์อยู่ในสถานที่แห่งนี้ก็ดี ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางเข้าไปก็ขอให้ปลอดภัย โอ้ยรถมีรถมาเสย
มีรถมาด้วยเราจะบอกยังไงเนี่ย
เราคือบ่นี่
อ่ะแอบให้กันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับเพิ่นมาจากอุดรประเด็น
แสดงว่ามาขอโชคคือกันเดะนี่เออก็มีคนอยู่
เพิ่นมาขอโชคแล้วเพิ่นมาหยัง
บ่รู้เลย
เพราะว่ารอบก่อนรถสวนทางกันจังซี่ล่ะกลับเข้าไปเราไปเจอป้าย
แต่ก็มีแต่รถคันงามๆไว้ล่ะเข้าไป
แม่น
รอบก่อนก็มาแต่ไสน่ะไกลเติบอยู่เนาะ
เรา เจอป้ายรูปนะครับผมไปเจอรูปถ่ายที่ว่าไปไว้หลังพระไหม
อืม
บรรยากาศแบบกลางวันนะท่านผู้ชมครับดูไปด้วยกันนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผมคิดสภาพว่าขันแม่นมากกลางคืนโอ้โหไม่ต้องถามเลยนะครับถ้ามากลางคืน เปรียวเนาะ เปรียวแล้วก็ลึกมากนะท่านผู้ชมหลายคนถามว่า เพราะว่ากันหยานแบบว่ามากสิ
กับมีบ้าง
ก็ยานนะข้างในไม่รถนะวะ
ถ้าว่าบ่ย้านก็บ่แม่นก็ ถ้าว่าย้านก็บ่แม่นแหมบางครั้งก็ถ้าเพิ่นเฮ็ดให้ ได้ยินเสียงหยังก็สิตื่นอยู่เดะ
แม่นครับ เราเจอรถอีกแล้วท่านผู้ชม ตัวนี้เป็นรถ
โอ้เพิ่นไปหาแหย่ไข่
มอเตอร์ไซค์ ยาแคมดแดงอาหารปลา
เอออาหารป่า
ฮะ อุ่นใจแล้วครับท่านผู้ชมพอคนแล้วแต่ว่าเพิ่นเมื่อบานได้ล่ะ
ว่าก็เบิดซุคนล่ะ
แม่น
โอ้แดด อากาศแดดแดดแดดอย่างจัดเลยมื้อนี้
รถคันเมื่อกี้มันมาหม้องใดเอ้าเบิ่งก่อน
แต่ว่าสาดเขา ปูไว้เนาะ สาดในศาลาใหญ่
แสดงว่า เขาเพิ่งมาทำพิธีแล้วใหม่ๆเด้นี่
เออนี่สาดปูไว้ก็มันก็บ่เมี้ยนไว้
น้ำซอยน้ำส้ม แสดงว่าคันน้องหัดมันมาหม้องนี้
ตั้งลำไว้เรา
แต่น้ำใหม่ปลอดภัยที่สุด
อ้าวพากันปักธูปจั่งใดจั่ง บ่จุดดู เนาะ
ปักธูปแบบบ่จุด
เออ
โอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจอดรถแป๊บนึง ครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมเอาบรรยากาศนะครับผมอยู่ ด้านล่างนะครับผมมาฝาก FC นะครับ สวยงามมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับเป็นแม่น้ำมูลนะครับผม คุณนะ โอ้ยเตือนแล้วครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศดีนะครับตรงนี้แต่ว่า ก็น่ากลัวนิดนึงนะครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้คือศาลเจ้าพ่อดงภูดินนะครับใครมีโอกาสก็แวะเข้ามากราบไหว้นะครับผมได้ นะครับ พี่นาวิ ตรงศาลาใหญ่นี่
สวัสดีค่ะ
สดๆร้อนๆเลย
เรียกอะ
เขาแบบปูสาแล้วก็มีการถวายแบบใหม่ๆเลย
เพิ่นเลี้ยงใหม่ๆ
เลี้ยงใหม่ๆแม่นครับอ่ะแล้วคราวนี้นะท่านผู้ชมครับ9685นะครับ
ปูไว้เพิ่นบ่ทันได้เก็บอยู่ เพิ่นสิมาเลี้ยงอยู่ศาลาใหญ่
ไปย้ายไปเบิ่งก่อนแป๊บนึง แบบบรรยากาศแบบเงียบสงัดมากเลยนะท่านผู้ชม เงียบสงบเลย อ๋อตรงนี้เพิ่นมาเลี้ยงช้าง ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมเดินมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ สาธุเด้อครับ โอ้โหครับท่านผู้ชม ใหม่ๆเลยพี่เอ้ย เป็นแบบ มีแต่เอียงว่ะ เพิ่นเขามาขอเลขอยู่ข้างบนนำเลย นี่ เห็นบ่น่ะกระถางธูป
โอ้มันเลี้ยงให้ใหม่เลยตัวนี้
เพิ่นนี่ครับท่านผู้ชม
นี่ เลี้ยง3จุดเลย
เนาะมองนี้เนาะ
นี่
ตรงนี้เลยท่านผู้ชมนี่ เพิ่นเลี้ยง ตรงนั้นก็มีกระถางธูปเนาะ
บ่ต้องมาแก้มาหยังอะไรสักอย่างหรอก มาเพื่อขอโชค
ผู้ถวยสร้างเป็นคนล่างเลยตัว หรือว่ากาบ่มาสาบีเนาะ สงสัยเป็นกา นะครับ เฮ้ย
เฮ้ย เสียงคนละค่านะ
ทันที โอ้ หมด อ่ะ ชัดเจนนะท่านผู้ชมเสียงบนหลังคา ไปเข้าไปบอกปู่ เฮ้ย ผ่าน อุ้ย
พานก็หนังที่จะยังหันบ่
ของแท้เลยพี่
พานก็หนังมันอยู่
ข้างวันแสกๆแม่น
มองจานไหม
เออ
เนาะ
อย่าเด้อปู่เอ้ย แม่มาบอกปู่เขาดีกว่า หอเสด็จโชคได้ลาบเมื่อ
เฮ้ย นี่ ง่าแบบขามไหม
ฮะ
ตกลงมา
ล่มบ่
ตกกระทุตกสุดงามแต่เนาะ เป็นไหนจะตื่นเนาะ
ลมสงสัยลม
โอ้กันเลย
สงสัยลมนะท่านผู้ชมกวนเลยบ่พี่
ภาษาไทย
ยังคือวิรูปยังคือเก่าเลยวิ ยังเหมือนเดิม เดี๋ยวให้วิเตรียมของถ่ายได้เด้อเดี๋ยวอันนี้ก่อน ปักถูกแต่บ่จุดแม่นบ่
แม่ขออนุญาตเด้อ ปักธูปจุดธูปแต่บ่จุดให้มันใหม่ นี่
เอาวิ มันปักไว้ซื่อๆบ่
เป็นเคล็ดลับเพิ่นบ่
มีเคล็ดลับอีกเพิ่นบ่
มีเคล็ดลับ
ท้องห้อง ยังกินมากมึงนึงอีกก็ได้ ไป เราไปบอกปู่ด้วยกันครับท่านผู้ชม ขอโชว์ขอลาน้ำปู แต่ว่าปูแล้วก็ถ่วงอยู่ดอกเสื้อนี่เพราะว่าเห็นว่าว่าหันไหมบ่ พึ่งพึ่งปังปังนี่ว่าแม่นเลยแหละ ถ้าบรรทักทวนแบบนี้สิมีโชคเลยครับ FC นะครับเดี๋ยวผมสวัสดีท่านผู้ชมก่อนนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดี ค่ะสวัสดีอีกรอบนะคะ
ทุกท่านเลยนะครับท่านผู้ชมครับก็ นะครับที่ศาลเจ้าพ่อดงภูดินนะครับผมปู่เคยให้โชคนะครับผมอยู่ในกล้วยสองงวดซ้อนเลย
แม่นค่ะ
นะครับผมช่วงต้นงวดแบบนี้นะท่านผู้ชมครับผมก็เลย มีความคิดว่า เอากล้วยมาถวายปู่อีกก่อนรอบนี้ ซื้อกล้วยมานี่บ่ได้หัวบ่ได้เห็นเลยยังเลยเด้ตอนนี้
จ้ะ
ให้บอกปู่ก่อนครับเพราะว่าส่วนมากเราบอกปู่ปุ๊บเราจะมองเห็นตัวเลข ที่ขึ้นอยู่ที่กล้วยเลยนะครับผมเชื่อว่าเจ้าพ่อดงภูดินนี่เพิ่นเฮ็ดให้เห็นอีหลี เพิ่นให้โชคให้ลาภเพิ่นศักดิ์สิทธิ์อีหลีนะครับผม สำหรับเจ้าพ่อดงภูดิน นะครับ วันนี้ก็
งวดที่แล้วเท่าไหร่ เลขตัวไหนดอก
ทำอะไรคือกัน
มันเกือบเข้า3อยู่เลย
ทูบตัวใดบุ
มันสิมี เลขมันออกหยังก็63เนาะ
63
มันสิบ่แม่นมี658บ่ ที่จ้ะแต่ว่าเลข8เนี่ยเคยว่าเป็น3ก็ได้เด้
8กับ3ระวัง
เกือบเข้า3ตัวเลย
แม่น
เพราะว่าเลขมันออก6563เนาะ
563
563แต่ว่าเลขที่ได้คือ658
8กับ3
เกือบเข้า3ตัวเลย บางโค้งสุดท้ายเข้ามาได้ไหม
อ่ะวันนี้เอาไหมเอา
กับบ่เข้าคือบ่เข้าแต่ว่าเราให้ฟังซื่อๆเนาะ
แม่นครับ
เกือบ เพราะว่าเคยบอกตลอดว่า8กับ3น่ะมันคล้ายๆกัน แล้วก็9กับ6คล้ายๆกัน
ผมหามุมดีๆก่อน
เลยเทียบตัวเลขนะ
อ่ะโอเค
โอ้ย โอ้ยแม่งเห็นไหม แม่งตัวสีดำๆ
เขินว่าแม่งกับแม่งน้อยบ่
แม่งน้อย ตัวสีดำๆ
นี่นะครับกล้วย
นี่ก็มีกล้วยมีดอกไม้สดงามๆ
นะ
ดอกไม้สดด้วย
เดี๋ยวจะไปขอเลขทูปน้องปูเองมา
เด้อปู่เอ้ย
สาธุสาธุเด้อปู่เอ้ย มาขอเพิ่งบุญบารมีได้ปู่มื้อนี้ให้หยิบออกมาให้ลูกให้ลาภเด้อ บ่หยิบออกมาให้ลูกให้หลานเด้อโชคลาภนั่นเห็นบ่บ่ผิด บ่โตด
เดี๋ยวเขามาให้ลูกให้ลาบเด้อ
บ่โตด
บอกตัวเล็กบอกตัวเล็กบ่
บ่โตด
หยิบขึ้นมาให้ลูกให้หลานเด้อปู่เอ้ยสิเป็นตัวใดก็ได้ออกมาแล้วบ่
หยิบแล้ว ปู่หยิบแล้ว
ปู่ดึงออกเลย
นะครับ
ให้มันหมานให้ปังๆ FC เพิ่นได้มีโชคมีลาภเด้อปู่
เดี๋ยวมื้อนี้ผมขอว่างตรงนี้นะครับเด้อ เดี๋ยวบอกปู่แล้วเดี๋ยวสิเอาดอกไม้ออก
ให้ละอัน
พักไว้หม้องนี้เลย
จุดเทียนให้จุดไปบ่เลย
ติดบ่ล่ะ
น่าจะได้อยู่เนาะ
เสียงเรือ หาปลาชาวบ้านครับ
อยู่ใกล้น้ำมนต์ นี่รอด
แต่ว่าเว้าหันนะท่านผู้ชม ผ่านลอย ผ่านกระเด็นฟงมาแต่ไสบุญ คักอีหลีเลย
ผ่านตัวไหนมันว่างอยู่หม่องจานยังวะ
แม่ไปทวงอีไปเด็กอุ้ยคนล่างว่ะ แบบอันนี้เลย
ดูเลยก็สิจุดให้เลยได้อบัด
จุดให้เลยจุดให้ปูเลย
จุดไปเรียบร้อยพร้อม กูไม่ได้เอาลอกเนาะ
ได้ปะล่ะ ไหมไม่ใช่ไหมถาดด้วยนะ
บ่ไปหรอก เอาไว้ให้ทานบ่
เอาครับ วันนี้เนาะ กิ่งโตบ่ล่ะ
ก็สิตกพอดีแหล้ว
อ้าว แคทเบิร์ด โทษบรรยากาศเย็นดีแห้งท่านผู้ชม เบิดซีละวิ เทียน
จะขี้ไรก็ได้จุดอะล่ะ
FC บอกว่าทำไมบ่าวศักดิ์ไม่มากลางคืนเพิ่นว่า โอ้ ว่าแต่กลางคืนแล้วครับ FC ว่าแต่กลางเว้นนี่ กล้ามาผู้เดียวบ่กลางคืน
บ่เด้อ
ของแท้
ถ้ามาผู้เดียวเดี๋ยวเก่งแห้งแน่
แม่น
แต่มาสองคนยังหลอนอยู่
ผู้คนเพิ่นว่า ไม่เห็นน่ากลัวเลยบางคนเพิ่นว่าโอ้ยลองมาละค่ะท่านผู้ชม จุดธูปนี่เลยเนาะ
แต่สิเว้าสิว่าเด้อ
แม่นครับพอมาสัมผัสจริงแล้ว
เรามันเอาใจคนหลายหลายคนมันเอาใจยาก เอาใจเจ้าของล่ะ
สบายใจสุด
สบายใจที่สุด เขย่านะ
นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาบอกกล่าวปู่ด้วยกันนะครับผมอธิษฐานบอกกล่าวปู่เด้อครับขอโชคขอลาภน้ำปู่เฮา นะครับ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ
สาธุสาธุเด้อเจ้าที่เจ้าทางมาดังทอดนี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าหอยเจ้าน้องเทพาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้สิ่งสถิตอยู่สถานที่แห่งนี้หรือว่า เจ้าพ่อดงผู้ดิน ผู้รักสมรักษาผู้มีฤทธิ์ผู้มีเดชมื้อนี้บ่าวศักดิ์และวิศวพรได้มาฮอดมาถึง พร้อมทั้ง FC ทั่วโลกทั่วประเทศที่เพิ่นตั้งตารอคอยที่เพิ่นติดตามทางช่อง
แม่นครับ
มื้อนี้มาขอโชคขอลาภเด้อปู่เอ้ยงวดประจำวันที่1 มีนาคม
ขอโชคขอลาภเด้อปู่ 1 มีนาคม 2569นี่ละปู่ มื้อนี้ลูกหลานก็มาจุดเลขธูปนี่ละปู่เอ้ยแล้วก็ขอเสี่ยงทายในเลขธูป3ตัวตรงๆ แล้วก็มาขอให้ปู่แสดงปาฏิหาริย์แสดงอิทธิฤทธิ์ ให้ลูกให้หลานให้ FC ได้เบิ่งว่าปู่เคยให้โชคให้ลาภอยู่ในกล้วยแม่น ช่วงต้นๆงวดจังซี่ล่ะปู่เอ้ย
ให้โผล่ขึ้นมาสาให้ในกล้วยในหยังก็ให้โผล่ให้ลูกเห็น
อยู่ในกล้วยนี่ให้โผล่ขึ้นมาให้เพิ่นเห็นเด้อปู่เด้อ
ข้าเสเห็นก็ให้เห็นชัดเจนเด้อปู่ในกล้วยนี่ล่ะที่ลูกหลานเอามาถวาย
แม่น เอาให้เห็นชัดเจนเฮงๆโลด ให้เพิ่นเห็น เรียกหยังก็เฮ็ดให้เพิ่นเห็นเด้อปู่เด้องวดประจำวันที่1มีนาคม2569นี่ล่ะ คันแม่น
เฮ้ย
อุ้ย
ว้าวแม่
ทุกเทื่อก็ล่มอยู่ได้ล่ะ แต่ว่าคือบ่เป็นจังซี่
เปิดป้องเปิดทางปิดอย่าปิดอย่าบังอย่าค่ะเฮ้ย
แม่น ห้วย
เอ้ย เนาะ มาเป็นบางบาทได้บ่สัก
ทันที
มาช่วงตอนสิเว้าสิหยังสิเขาก็สิใส่เลยแหม
เว้าปุ๊บนี่เอาเลย
แสดงอิทธิฤทธิ์ให้ลูกให้หลานเห็นเด้อปู่เอ้ยปู่ศักดิ์สิทธิ์แฮง
ปาด ปู่เฮ็ดอย่างคักเลยปู่เอ้ย ลูกหลานเชื่อแล้วนี่ว่าปู่มาฮอดมาถึงแล้วปู่เอ้ยว่าปู่มายืนอยู่หม้องนี้ละปู่มานั่งอยู่หม้องนี้ให้ลูกให้หลานมาให้โชคให้ลาภลูกหลานเด้อปู่เด้อผมเชื่อว่า FC หลายคนสื่อสารกับปู่ได้อาจสิเห็นปู่นั่งอยู่หม้องนี้เลยก็ได้
ค่ะ
จังใดก็ให้มาประทานตัวเลขเบิ่งปู่อยู่ในเลขธูปนี่ล่ะปู่พร้อมด้วยในเลขกล้วย ให้ปู่ได้กินได้อยากแล้วปุ๊บกับเปิดออกมาโลดตัวเลขอย่าปิดอย่าบังเด้อปู่เด้อ
ในกล้วยในหยังก็ให้เห็นชัดเจนเด้อปู่เอ้ยแสดงขึ้นมาให้ลูกให้หลานได้เห็นเบิ่ง
สาธุ น้ำเขียวน้ำเปล่าบุหรี่นี่ล่ะปู่มื้อนี้
โอ้ย
ดอกไม้สดมาให้ปู่
ปักยากได้อยู่หั่น
กินซ้ำมีก็เนาะปู่เนาะ เพราะว่าเท่ากับ หวังเพิ่งบุญบารมีน้ำปูนี่แหละโชคลาภ
ดอกไม้ก็งามงาม เจอกัน
ท่านผู้ชมครับ เลขกล้วยนะท่านผู้ชมครับ ผมบอกแล้วว่าบอกปุ๊บนี่ปู่เฮ็ดให้เห็นเลยยังวะ นี่เด้ เลข4นี่ว่ามุมนี้เป็นเลข4นี่ เห็นเนาะ
เบิ่งมาตัวทางผี
85บ่นี่ แสดงให้เพิ่นเห็นเด้อปู่เด้อ ปู่ดงปู่ดินผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้ให้โชคให้ลาภแม่น เป็นเลขกล้วยเลขหยังเลขธูป ออกมามึงปู่เอ้ย
ถ้าบ่ให้ในกล้วยก็เอาในธูปแหล้วเนาะปู่เนาะ
แม่นแต่ว่าในกล้วยเห็นแล้วเป็นเลขตอง เดี๋ยวไปเอากล้องมาส่องดู นะครับเผื่อ FC ท่านไหนเพิ่นมีญาณเพิ่นมี หูแก้วตาทิพย์เบิ่งเห็นกัน เดี๋ยวผม เอากล้องไปดู นะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ไม้กวาดนะครับ ตอนที่ถ้าเขาบอกปุ๊บ ที่แหลกวาวเนาะพี่เนาะ ที่แหลกเป็นวาวแล้วมาไม้กวาด
รอบที่สองเพิ่นได้กวาด
จะเป็นปูแล้วแสดงอิทธิฤทธิ์ครับผม เอาให้เพิ่นเห็นให้เพิ่นคักๆก็เด้อปูเอ้ยงวดนี่ อย่าให้พลาด
เออ เสียงเอียงล่ะ เสียงเอียง
ลม เนาะ มาดูใกล้ๆ อ่ะมุมนี้ใครเห็นบ้างครับท่านผู้ชม มาดูเลขที่กล้วยนะท่านผู้ชมครับ เลข4ป่ะนะ นี่ไหม เลข4ตัวนี้ก็เลข4นะท่านผู้ชม อยู่ในหน่วยเดียวเลย มันจะเป็น4เก้าบ่
ตัวนี้ เลข7ก็เด่นแถบ ลุ้นลุ้นลุ้นนำกัน ถ้าปู่บ่ให้นะกล้วยก็นั่นล่ะ
ตัวนี้เป็นเลข8 84หรือว่า94เมื่อกี้นึงคือเลข8เมื่อกี้นึงคือเลขเก้า เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวเลขให้ดูด้วยนะท่านผู้ชม แต่ที่แน่เห็นเป็น84นะครับ844
นี่เด้อีหยังซั่นนี่
เฮ้ย อยู่ในฐานนี่
โอ้อยู่ในอันนี้ เพิ่นว่าในอันนี้กล้วยบ่เป็นเลข 4
กาลฐานนั่นล่ะ
ฐานอะไรไอ้อันกล้วยมัน ที่74เนาะ
ข้างในเป็นเลข7ดิ
74
ท่านผู้ชมชัดเจนเลยนะท่านผู้ชม นี่74นะครับ หางถูบ4มึงวิ บอกแล้วเมื่อกี้ไหนเห็นนะวะ
นี่เลข7
7
นี่เลข
4
4ตัวใหญ่แฮะ74ข้างบนมีบ่ นี่ข้างบนคือหยัง เห็นไหม เห็นบ่
4คือเก่า
747บ่
7 4 7 4 7 4เห็นว่าที่เห็นฟังผลกับ4 4คือกัน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเลขทูปนะท่านผู้ชม
เลขถูกกับบนนี้ไกล
3 7 2
7 73 72 73 74
อยู่ไกลกันเนาะ
ลัก7
นี่ครับมุมนี้มันชัดมากเลยนะ
ไอ้เลขตัวนี้เห็นเป็นเลข7เด้บ่เห็นเป็นเลข7เด้นี่
7 4 4กับ4 7 4อยู่นำกันทั้งเบิดเลย นะครับท่านผู้ชมใครเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ศาลเจ้าพ่อดงภูดินนะครับงวดประจำวันที่1นะครับ มีนาคม 2569 นะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆนะครับผมตรงนี้เคยแต่ละ2งวดซ้อนเลขโผล่ที่กล้วยนะครับผมแล้วก็เลขธูปปู นะครับอ่ะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มาหอดมาถึงละปูประกระทากถ่วงโหลดนะครับผมสงสัยจะมีโชคอีกแน่งวดนี้นะครับผม วันนี้ผมบ่าวสารแล้วก็วิโสพรนะครับผมจะลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับผมขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆทุกท่านเลยนะครับผมโชคดีไม่ใช้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ